เป็นจังใดแน่พี่น้อง มือนี้มือสุดท้ายแล้วของการโหวตขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ มือนี้ก็สีปิดโหวตนะคะในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจุดห้าเก้านาทีพี่น้องของวันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะของหลากหลายศิลปินเนาะพี่น้องเนาะมือนี้ว่ากันมาพากันเร่งนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่พี่น้องสำหรับทางด้านลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพิ่นได้มีการออกมาอัปเดตพี่น้องนะคะเมื่อสามชั่วโมงที่ผ่านมาเพิ่นได้มีการออกมาอัปเดตคะแนนกิจกรรมวันสุดท้ายพันนาพี่น้องปิดรับคะแนนโหวตจนถึง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า นาทีของวันนี้พี่น้องนะคะแฮชแท็กขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องนะคะ โดยท่านสามารถร่วมสนุกโหวตศิลปินที่คุณชื่นชอบให้ได้เป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กจากจากการใช้คะแนนสะสมการฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กในแอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กพี่น้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะสำหรับบางท่านบางคนเพิ่นบ่รู้พี่น้องว่าสามารถเข้าไปร่วมสนุกร่วมโหวตให้ศิลปินที่ชื่นชอบได้ในทางใดนะคะพิมพ์เข้าไปพี่น้องนะคะว่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเป็นภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับคะแนนการฟังพี่น้องหนึ่งร้อยแต้มเท่ากับหนึ่งโหวตนะคะหนึ่งนาทีการฟังเท่ากับหนึ่งแต้มแล้วก็พิเศษพี่น้องสำหรับผู้ลงทะเบียนใหม่กรอกข้อมูลครบถ้วนรับไปเลย หนึ่งพัน แต้มพันนะพี่น้องสำหรับกิจกรรมกะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมพี่น้องนะคะมื้อนี้กะเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเดินทางมาไกลมากแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาเบิ่งพี่น้องสำหรับผลคะแนนนะคะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะพี่น้องเนาะนะคะมารอเบิ่งพี่น้องนะว่าสำหรับศิลปินแต่ละท่านเพิ่นยังอยู่ตำแหน่งเก่าบออันดับหนึ่งถึงอันดับสิบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังในอันดับสิบสะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ใกล้ก็ใกล้แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายนะคะก็มีเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะค่ะว่าสำหรับสำหรับผลคะแนนนะคะในตอนนี้นะคะน่าจะเป็นที่ยืนยันแล้วนะพี่น้องเนาะว่าใครจะได้รับรางวัลรางวัลนี้ไปถือว่าเป็นรางวัลใหญ่เนาะพี่น้องเนาะรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่นะคะเพราะว่าเพิ่นได้มีการรวบรวมเอาศิลปินที่ว่ากันว่า มีชื่อเสียงนะคะมีกระแสโด่งดังแล้วก็บ่แม่นเพียงแค่ศิลปินหมอร้องหมอลำพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางลิเกนะคะอย่างนุ่นดำดงนะคะก็ได้มีรายชื่อในกิจกรรมนี้นำเนาะพี่น้องเนาะว่ากันว่าเพิ่นได้มีการรวมเอา อ่าคนดังๆเนาะพี่น้องเนาะมาอยู่ในรายการรายการนี้แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดชื่นชอบผู้ใดก็เข้ามาโหวตให้คนนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะมื้อนี้ก็ถือว่าน่าสิเป็นที่ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะว่าใครนะคะจะ ได้รางวัลรางวัลนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มาเบิ่งกันพี่น้องนะคะสำหรับในอันดับที่สิบพี่น้องนะคะ เป็นทางด้าน นันอันนั้นพี่น้องนะคะอ้าวโดนแซงไปแล้วนะคะ โดนแซงไปแล้วสำหรับทางด้านสอนรามน้ำเพชรก็ได้มีการแซงทางด้านนันอันนั้นไปแล้ว มือว่านนี้สอนรามน้ำเพชรอยู่อันดับที่สิบพี่น้องนะคะ แล้วในตอนนี้นะคะเป็นทางด้านนันอนันต์คะแนนอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ พี่น้องนะคะ แล้วก็สำหรับอันดับที่เก้าพี่น้องสอนรามน้ำเพชรคะแนนอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วอันดับที่แปดพี่น้องเป็นทางด้านแอมชนทิชานะคะสำหรับคะแนนอยู่ที่ สองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับอันดับที่เจ็ดพี่น้องนะคะเป็นทางด้านเพชรคทาวุฒินะคะคะแนนอยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะอันดับที่หกพี่น้องนุกธนดลพี่น้องคะแนนอยู่ที่ สามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะคะอันดับที่ห้าพี่น้องลีโออาทิตย์นะคะคะแนนอยู่ที่ หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วอันดับที่สี่พี่น้องนะคะทางด้านน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกนะคะคะแนนอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วมาอันดับที่สามพี่น้องนะคะเป็นทางด้านนุ่นดำดงนะคะคะแนนอยู่ที่ สิบแปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้องนะคะแล้วอันดับที่สองนะคะทางด้าน ไลอันกาดบัณฑิตคะแนนอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ พี่น้องแล้วมาในอันดับที่หนึ่งนะคะเรียกได้ว่าคะแนนพุ่งนะคะคะแนนพุ่งมากเนาะพี่น้องเนาะสำหรับศิลปินคนนี้ทุกอาทิตย์นางนี่สิได้อันดับหนึ่งมาตลอดตั้งแต่วันแรกพี่น้องนะคะที่ทางนั้นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพิ่นได้มีการออกมาประกาศอันดับนะคะว่าใครอยู่อันดับไหนอันดับไหนแล้วคะแนนของใครอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเนาะพี่น้องเนาะคือว่าสำหรับเด็กน้อยคนนี้พี่น้องนะคะว่ากันว่าอยู่อันดับหนึ่งมาตั้งแต่แรกแล้วศิลปินคนอื่นไม่มีการแซงขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับอันดับหนึ่งพี่น้องเป็นทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคะแนนอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ พี่น้องนะคะถือว่า คะแนนพุ่งสูงสุดอันดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่า เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้โหวตให้ศิลปินที่คุณชื่นชอบพี่น้องก็ให้ฟ้าวเข้ามาโหวต เนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าคันห้าเลยเลยมื้อนี้ไปนี่คือว่าสิพลาดเลยเด้เนาะพี่น้องเนาะคันหาหลายคนว่าข่อยมักศิลปินคนนี้แฮงแล้วก็อยากสิให้ศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบได้รางวัลรางวัลนี้แต่ว่าเจ้าบ่ได้ร่วมโหวตมันก็ซ้ำเก่าเนาะพี่น้องเนาะคันหาอยากสิให้ศิลปินที่คุณชื่นชอบได้รางวัลรางวัลนี้ไปนะก็ให้เขาไปโหวตพี่น้องนะคะให้เขาไปโหวตซอยศิลปินที่คุณชื่นชอบนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะคะแนนอุ๋งอิ๋งถึงแม้ว่าตอนนี้จะพุ่งสูงสุดแล้วยากมากๆพี่น้องที่ศิลปินคนอื่นจะตามมาทันเนาะพี่น้องก็ถือว่ายากมากๆนะคะแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะคันห้า เอฟ ซี แฟนคลับนะคะพากัน ซอยกันโหวตนะคะซอยกันนี่ละร่วมสนุกกับรายการรายการนี้นะคะ อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะนี่เห็นมอพี่น้อง อย่างทางด้านศรรามน้ำเพชรจากปกติอยู่อันดับที่สิบพี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็ได้มีการแซงขึ้นไปแล้วอยู่อันดับที่เก้านะคะนี่บอกแล้วว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งคันห้าอยากสิให้น้องได้รางวัลนี้หลีพี่น้องกะย่าสลาใจเนาะพี่น้องเนาะกะพากันโหวตจนวินาทีสุดท้ายนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง เพิ่นคือเฮ็ดดีแท้พี่น้องเพิ่นนี่คือเฮ็ดดีอย่างว่าตีนะคะแอดมินตื่นขึ้นมาย่ำใดพี่น้องแล้วแล้วได้เห็นในกลุ่มบ้านฮักอุ๋งอิ๋งคือว่าเด้งขึ้นมากก้อนหมูเลยพี่น้องนะคะแอดมินก็อยู่ในกลุ่มนั่นนะพี่น้องนะคะแล้วก็นี่ล่ะได้เห็นทางสมาชิกในกลุ่มบ้านฮักเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าส่งงานวันนี้นะคะคอยโหวตให้ลูกสาวแล้วนะคะคือว่าแต่ละคนสิมีการออกมาโพสต์ส่งงานเด้พี่น้องปกติก็เห็นตั้งแต่อุ๋งอิ๋งออกมาโพสต์ส่งงานนะคะแต่นี่ล่ะเห็น สมาชิกในกลุ่มบ้านฮักออกมาโพสต์ส่งงานแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นความน่ารักและก็รู้ได้เลยว่าสำหรับครอบครัวนะคะครอบครัวบ้านฮักอุ๋งอิ๋งนี่อบอุ่นจริงๆเนาะพี่น้องเนาะพร้อมที่สีสนับสนุนพร้อมที่สีเชียร์นะคะไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะมีรายชื่อในกิจกรรมกิจกรรมไหนนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลากหลายคนก็พร้อมที่สีไปดันไปโหวตซอยน้องเพื่อที่สีให้น้องได้รับรางวัลนั้นไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ตอนนี้น้องก็ได้รับมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับรางวัล ขวัญใจสายนาห้านพนาพี่น้องนะคะแล้วก็ในปีนี้นะคะอุ๋งอิ๋งมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่ว่าน้องจะได้รับรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสองพันยี่สิบสี่ นี้ไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะนะพี่น้องนะคะคันห้าผู้ใดนะคะอยากสีให้ศิลปินที่คุณชื่นชอบได้รางวัลนี้ก็อย่าสะสลาใจเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากไปโหวตซอยน้องนะคะนั่นละพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้สำหรับสกอนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ